แต่ถ้าจะไปที่ร้านอาหารเนี่ยมันต้องพิเศษหน่อย
พิเศษยังไง
มันไม่ใช่ร้านอาหารทั่วไปร้านที่จะพาคุณผู้ชมและน้องเอ๋ยไปเนี่ยบรรยากาศดีมาก
ยังไงอะ จริงเหรอ
สวนป่าแล้วก็มีดอกไม้เมืองหนาวนะครับเหมือนเราอยู่ในป่าอวตารยังไงไม่มีผิดเลยนะครับอ่ะไปชมพร้อมกันเลยครับ
โอ้โฮ จริงหรือเปล่า ค่ะ
ไปที่ร้านอาหารแห่งนี้ครับ ชื่อว่าร้านเฮือนทิพย์สี่ห้าหกครับ ตั้งอยู่บนถนนสายเชียงใหม่เชียงรายอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ครับ ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมของสายกิน
เออ
สายเซลฟี่นะฮะ เห็นบริเวณด้านนอกนะเป็นร้านธรรมดาแบบนี้นะฮะ บอกเลยนะฮะเดี๋ยวจะก้าวเข้าไปข้างในเป็นไงอ่านี่
โอ้โฮ เออ เป็นป่าจริง ๆอะ
อลังการสวยงามเป็นป่าแบบนี้นะครับ เพราะว่าทางร้านเนี่ยยกเอาป่ามาไว้ที่นี่มาเนรมิตไว้ที่นี่ให้ความรู้สึกเหมือนว่าพอเราเป็นลูกค้าเนี่ย
ค่ะ
เราเหมือนอยู่ในเรื่องภาพยนตร์อวตารเนี่ยโอ
โอ้โฮเออ
้ แบบอลังการสุดๆอย่างเงี้ยฮะเพียงแต่ลูกค้าไม่มีปีกให้บินแค่นั้นแหละฮะไม่ก็จะบินไปรอบร้าน
เหมือนอยู่นะ <chuckles> จำลองไปก่อน
เออนี่แล้วก็ภายในร้านยังตกแต่งไปด้วย พืชพันธุ์ดอกไม้เมืองหนาวนะครับมีดอกกล้วยไม้หลากสีสันสวยงาม ตัดกับสีเขียวของต้นมอสและก็เฟิร์นนะฮะรวมไปถึงน้ำตกนะฮะที่เสมือนจริงนะฮะโอ้โหนี่พร้อมไอหมอกลอยฟุ้งแบบนี้ฮะ
เออ แหม เป็นหมอกจำลอง อะไรอย่างงี้
นี่มีทุกช่วงเวลาเลยฮะมาดูหมอกได้ที่นี่นะครับหลายคนมาปุ๊บฮะนอกจากจะทานอาหารแล้วสิ่งที่สำคัญนะเวลาอาหารยังไม่มาถึงโต๊ะต้องไปทำอะไรให้น้องเอ๋ยฮะ
ค่ะ ต้องไปถ่ายรูปสิคะพลาดได้ยังไงสวยขนาดนี้
แน่นอนนะฮะถ่ายเสร็จแล้วทำไงต่อฮะถ่ายเสร็จไง
ต้องเช็กอินค่ะ
เออเช็คอินแล้วก็แชร์ให้เพื่อนนะฮะแล้วก็แชร์ตามโลกโซเชียลนะครับโดยเฉพาะยิ่งในช่วงหัวค่ำฮะเขาบอกแบบนี้ยิ่งสวยงามแล้วก็จะเปิดไฟส่องไปตามจุดต่างๆก็เพิ่มมิติความงดงามนะครับนอกจากบรรยากาศที่สวยงามแล้วครับที่ร้านยังมีบริการอาหารหลากหลายอย่างนะฮะรสชาติอร่อยในราคาที่ไม่แพงนะครับมีตั้งแต่หลักสิบไปจนถึงหลักร้อยนะครับและที่บริเวณชั้นสองฮะเปิดเป็นห้องคาราโอเกะเนี่ยเอาใจคุณผู้ชมแล้วก็เอาใจน้องเอ๋ยของพี่นี่แหละฮะเออ
<chuckles> ค่ะ
ร้องเต็มที่ฮะร้องสนั่นเลยฮะก็ห้องเก็บเสียงอย่างดีมีพื้นที่สำหรับจัดเลี้ยงเหมาะสำหรับเนี่ยมาทานเนี่ยมาสังสรรค์กันในครอบครัวนะฮะหรือว่าในเพื่อนฝูงหมู่คณะและยุ่งช่วงนี้ฮะก็นี่เดือนสุดท้ายแล้วหลายคนจะมีงานเลี้ยงบริษัทบริษัทเนี่ย
อา อาแน่นอนสิ้นปีอะไรอย่างงี้
มีปาต้งปาร์ตี้ก็ไปติดต่อได้นะครับไปถ่ายรูปกันก่อนแล้วก็ขึ้นไปร้องเพลงข้างบนนะฮะซึ่งเจ้าของร้านฮะชื่อว่าคุณจุฑาทิพย์ชัยกิติพรบอกแบบนี้ครับเปิดร้านมาแค่หนึ่งปีสามเดือนเศษๆนะฮะแต่ที่ร้านเนี่ยยังขาดจุดเด่นช่วงที่ผ่านมาต้องปิดร้านไปฮะก็เจอเนี่ยนะฮะพิษโควิด
ค่ะ อืม
สิบเก้า ไงน้องเอ๋ยเลยอาศัยจังหวะที่ร้านปิดเนี่ยปรับปรุงแต่งร้านใหม่ให้เป็นแบบในตามความฝัน
ค่ะเออ อ๋อเออ
ที่ฝันไว้อยากได้ร้านแบบสไตล์ธรรมชาตินะฮะก็จ้างอาจารย์นักจัดสวนชื่อดังมาช่วยเนรมิตสวนสวยให้ออกมาเหมือนอยู่ในจินตนาการนะครับก็ใช้งบประมาณตกแต่งนะน้องเอ๋ยนะค่อนข้างสูงทีเดียวนะสองล้านบาท
ค่ะ โอ้โฮ
สองล้านบาทความสวยงามยิ่งใหญ่อลังการแบบนี้ฉะนั้นนะคนในจังหวัดเชียงใหม่ก็ดีต่างจังหวัดก็ดีไปเที่ยวเชียงใหม่แล้วไม่ควรพลาดเด็ดขาดนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์คุณจุฑาทิพย์กันหน่อยฮะ
โอ้ แต่สวยจริง ค่ะ เออ พี่เป็นคนชอบอ่าป่าชอบเขาอยู่แล้วเนาะชอบธรรมชาตินะคะ แล้วก็ เอ่อไปไปเห็นไปได้รู้จักกับอาจารย์คนที่เปิ้น จัดสวนนี่นะคะ อาจารย์เมธีเนาะ แล้วทีนี้พี่ก็เลย เฮ้ยไปเห็นเปิ้นทำที่แม่ริมมาเจ้า แล้วทีนี้ก็ ก็เลยว่าเออลองอู้เปิ้นดูทุนก็มีน้อย ก็เลยว่าขอเปิ้นลองมาคิดมาช่วยทำปีสักน้อยอะค่ะ แล้วมาก็เลยนะคะ ได้มาอยู่ประมาณนี้ เจ้าแล้วก็ เอ่อเป็นป่า มีน้ำตก มีกล้วยไม้ อ่าจะได้ให้แขกให้อย่างได้มานั่งมาอย่างแล้วก็จะได้ ชื่นชม
โอ้โห นี่พี่จุฑาทิพย์บอกแบบนี้ทุนไม่ค่อยมีนะ มีแค่สองล้าน
<chuckles>
โอ้โหอลังการยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะครับอ่ะไปเที่ยวกันได้
ค่ะ ค่ะ
ไปทานอาหารก็ได้
ใช
หรือว่าจะไปถ่ายรูปเช็คอินก็ได้ครับ
่
ร้านเฮือนทิพย์ สี่ห้าหก ในพื้นที่อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ครับ อยู่ถนนสายเชียงใหม่เชียงราย
อา
หาไม่ยากครับ
ไปอุดหนุนกันได้นะคะ
ครับ